สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก วันนี้มาจะมาเล่าเรื่อง ผีบอกหวย เรื่องมีอยู่ว่าสมัยก่อน เมื่อชาวนาทำนาเสร็จแล้ว เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว ชาวบ้านก็จะเกี่ยวข้าวตากจนแห้ง แล้วก็นำเก็บขึ้นมาไว้ที่ลอม แล้วก็ฟาดนวดเพื่อเอาเมล็ดเก็บขึ้นยุ้งฉาง บางครั้งก็จะมีการเอาแรงกัน ใครที่นาน้อยก็จะเสร็จก่อนคนอื่น ใครที่นามากๆก็จะเสร็จทีหลังเพื่อน มีอยู่ครอบครัวหนึ่งคือครอบครัวของน้าสาวน้าชายของมาดเอง ท่านมีนาเยอะกว่าคนอื่น เพราะท่านได้มรดกจากคุณตาคุณยาย แล้วก็ท่านก็ซื้อแปลงข้างๆเพิ่มด้วย ทำให้ท่านมีนาเยอะกว่าคนในละแวกเดียวกัน เมื่อคนอื่นเอาข้าวขึ้นยุ้งฉางหมดแล้ว น้าชายก็จำเป็นจะต้องนอนเฝ้า ลอมข้าว ลอมข้าว หมายถึงข้าวที่เกี่ยวตากแห้งแล้วมัดเป็นมัดๆ ถูกขนขึ้นมาสู่ลาน แล้วก็จับเรียงเรียงกันเป็นแถวเป็นชั้นๆ โดยการหันเอาเมล็ดข้าวออกด้านนอก เพื่อเป็นการป้องกัน เมื่อฝนตกลงมาจะทำให้ไม่เปียกฝน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำต่อๆกันมาอย่างยอดเยี่ยม เมื่อข้าวยังไม่ขึ้นยุ้งฉาง น้าชายจึงจำเป็นจะต้องนอนเฝ้าข้าว ถ้าไม่เฝ้าอาจจะเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นก็ได้ น้าชายเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร จึงสามารถเฝ้าอยู่ตามลำพังได้ ส่วนลูกเมียของน้าชายนั้นต้องกลับไปนอนในหมู่บ้าน น้าชายจึงเฝ้าข้าวอยู่เพียงลำพัง ตกดึกในคืนวันนั้น เมื่อน้าชายนอนหลับฝันไป น้าชายฝันว่าได้มีชายแก่คนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว หนวดเคราผมสีขาวได้เดินมาหา มานั่งคุยด้วย ในที่สุดก่อนที่จะจากไป ชายแก่ท่านนั้น ได้บอกว่าจะให้โชคลาภแก่น้าชาย แล้วก็บอกตัวเลขแก่น้าชาย บอกให้น้าชายจำให้แม่นๆ จำให้ดีๆ แล้วท่านก็เดินกลับไปที่โพนปลวกกลางนาเช่นเดิม โพนปลวกตรงนี้มีต้นไม้สูงใหญ่เด่นสง่า และยังมีต้นข่อย มีต้นไม้เล็กๆ ขึ้นเป็นพุ่มหนาทึบ มองแล้วดำทะมึน น่ากลัวน่าเกรงขามมาก สมัยมาดเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไม่กล้าที่จะไปใกล้โพนปลวกแห่งนั้น พอรุ่งเช้าน้าชายก็บอกกับภรรยาของท่าน บอกว่าให้ซื้อหวยตัวนี้นะ มีเจ้าที่ มีคุณตาแก่ๆมาให้หวย เรื่องนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าเรื่องผีเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ ภรรยาของน้าชาย เมื่อได้ฟังก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่ก็จำใจต้องซื้อหวยให้กับสามี แต่ก็ซื้อไม่มากนัก แต่พอหวยออกมาเท่านั้นแหละค่ะ ได้เฮ เพราะว่าเลขที่คุณตาเจ้าที่มาบอกนั้น ตรงเป๊ะเลย แต่น่าเสียดายอย่างมาก ที่น้าสาวซื้อไว้เพียงนิดเดียวทำให้ถูกในปริมาณไม่มาก น้าชายรู้สึกเสียดายและก็ผิดหวังอย่างมาก ที่ถูกหวยครั้งนี้เพียงน้อยนิดเท่านั้น ภรรยาก็ปลอบใจว่างวดหน้าเอาใหม่ จะซื้อให้เยอะๆเลย พอหลังเสร็จธุระเรื่องข้าวแล้ว เอาข้าวขึ้นยุ้งฉางเสร็จแล้ว น้าชายจึงชวนหลานชาย หอบเสื่อหอบหมอนไปนอนกลางทุ่งนา ข้างจอมปลวกที่เจ้าที่ออกมานั้น แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างว่างเปล่า คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องนี้ ทำไมหนอ ทำไมเจ้าที่จึงให้โชคลาภเพียงครั้งเดียว ทำไมครั้งต่อๆมาจึงไม่ให้ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ พี่มาศจะได้ปรับปรุงแก้ไขค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย